กูเห็นทุกคนเห็นจินซี่
บ่อยู่นี่หึงเมียอยู่บ่หึงเมียบ่
ครับ
หึงหรือบ่หึงเมียนี่
อย่าง
หึงเมียไหม
หึงบ่
เออ
สีกูซูมือยังสิมีการหึงกูอีกอยู่เนาะ
อุ้ยห่า
ให้เมียเด้าใส่เด็กน้อยหน่อยเมียนานๆทีปีละหนึ่งหน
อีหลี
ได้บ่
ได้
เอาจังสิมาเรียกหน้ากระดานแดนเซอร์ ขอให้แล้วขอให้แล้ว
ขอบใจเด้อ
อาจารย์ขอดนตรีเซ็กซี่แบบฝรั่งเศสนะอาจารย์นะ เจ้าให้เจ้ายืนบ่ ห้ามด่าเมียเด้อ
ด่าเด้ อย่าด่าเด้
เจ้าใครจับไปให้
สัญญากันก่อน สัญญา โอเคได้ห้ามด่า
อาจารย์เซ็กซี่แบบฝรั่งเศส เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว อย่าเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว เป็นยังไง
จ้าสูภาพมันยังเห็นอย่างเราสูงกินในกระได ควรมันควรเห็น
อีหยังก็ไอ้
ควรออกร่างกาย
มึงบ่ให้เจนซี่กับกู
มึงไปเห็นจังซีกับกูไปว่ายัง
หัวเขาขังไผเอ้ยมึง
ใครอยู่วงการ
ไอ้มึง
ใครอยู่วงการเนี่ย เมียไปเห็นจังซีน้ำบอก
โอ้
เมียเห็นจังไหน
เตาให้เตาแห้งกว่า
เมียงามมามือนี่เมียสวยไหม
สวย
เท่าบ่
บอ
โอเค เอาจังสี่เอาลงไปทักทายพี่น้องท่านกันนะ เอาลงไปทักทายพี่น้องข้างล่าง
ค่ะผู้ใดมีพวงมาลัยมาแขวนให้ค่ะ นี่ของแท้พี่
ไอ้โกงแล้วไปเอาเจ้าเออไม่ยังกันให้ถุงมา
ป้า
จับเปื่อยแน่แล้วสิหัวสักแล้วทาง
หัวใส่ดีเลย ป้า ได้แบงค์เขียว
เออ
อันนี้เขาเอ่ยพระองค์พญานาค
เออ มาแล้วมาแล้วอีแม่จะพามาแล้วเลยคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
นายแม่
กบลงกบลง
ให้แม่หน่อย
กบลงกบลง
นี่เขา นะมึง หนี you have to หนีก่อนเด้ you have to move ไปพุ่น
อ่า
ได้มาเป็นก้อนขอบคุณค่ะ ลูกให้เราลงมาพอแล้ว ลูกให้พอแล้วลงมา
โอเค
พอเคียง ลูกฝรั่งน้อยให้ระบาดนี่เอาขึ้นมา โอ้ยเนาะสิได้เป็นนักร้องก็ไม่ได้เป็นลูกกันซิ่งครับบัดนี้
บอสครับขออนุญาตได้ไหมครับผม
ครับผม
ตามหาคนครับผม
ตามหาใครฮะ
ผู้ช่วยปุระนะครับผู้ช่วยปุระโชเฟอร์นะครับผมเนื่องจากว่าผู้ที่มาด้วยตอนนี้เขารออยู่รถแล้วนะครับผู้ช่วยปุระกับรถด่วนเลยนะครับขอบคุณครับ
ผู้ช่วยปุระ มาน้ำกันคือประกาศน้ำกันยิงหำด้วยนี่ โอ้
เจสสิก้า
บายบายก่อนบายบายก่อนบายบาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลูกยังไม่คือพร้อมแต่น้อง
แม่
คือแม่คือแม่คือแม่
เอา
เห็นบ่มึงเอากับผู้เบาลูกของไอ เป็นไงมาก
ความผิดของกูว่าสันเถอะ
มึงเห็นไม่ดีลูกบ่มา
มันคือการแสดง
โอ้ลูกไห้เนี่ยเดาผู้เบาดิเมื่อกี้นี่
โอ้
เอาหาพ่อเดี๋ยวนี้
ลูกโก
โอ้ยผมว่าเบียร์สองคนเนี่ยคุณอีกน้องขอเสียงปรบมือกับนางเบียร์สติ๊กหน่อยค่ะ ลองเสียเราไปที่นะฮะที่บ้านเนี่ยเห็นไหม
เจเด็มแม่นเจเด็มครับ
เจเดียมลูก
แอลของขวัญก็ลูก
เร็ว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 
อีหลีบ่
ใส่ว่าเจ้าเป็นนักร้องไปดอกบัวเจ้าขิงวันนี้ไง
อีหลี
เจ้าเป็นนักร้องไปดอกบัวเจ้าบางที่หลาภาษาเราจะได้สึกกับให้ภาษา
ตอนแรกมันจะมาสมัครคนร้อยบัดนี้กูจะได้สลับตำแหน่งกับมัน
เออเอา
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่มาในงานในวันนี้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนที่มาในงานมือนี้นะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะคะพระเจ้าค่ะขอบคุณแล้วก็ขอฝาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ
สินค้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นักตีไอสตีพร้อมเด้อขอบคุณค่ะ